ย่านเมืองเก่าบางลำพูร่าง มีวัดอกแตกแห่งหนึ่งที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวฝั่งธน
วัดแห่งนี้คือวัดเศวตฉัตรนะครับ หรือว่าที่ชาวบ้านฝั่งนี้เรียกกันว่าวัดหลวงพ่อบทบน วันนี้เราจะมาที่วัดแห่งนี้กันครับ
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย
วัดเศวตฉัตรแห่งนี้ที่ซึ่งเป็นแหล่งหลอมรวมจิตใจของชาวฝั่งธน ในส่วนของพระอุโบสถหลังเก่าซึ่งอยู่ตรงข้ามวัดไม่ปรากฏหลักฐานและปีพุทธศักราชในการสร้างจากศิลปะซึ่งมีช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์ เชื่อกันว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย ภายในจะมีพระพุทธรูปปางสมาธิ ขนาดหน้าตักกว้าง สองจุดสาม เมตร ประดิษฐานอยู่ภายใน มีชื่อว่าพระพุทธสมาธิคุณสุนทรสมาทานบุราณสุคต หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโบสถ์บนนั่นเองครับ คุณลักษณะพิเศษของหลวงพ่อโบสถ์บน หากดูที่พระพักตร์พระโอษฐ์จะแย้มเล็กน้อย เชื่อกันว่าสร้างโดยการสานไม้ไผ่หล่อปูนปั้นตามแบบโบราณ
ความสำคัญของวัดนี้มีที่มาที่ไปในประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งได้รับการบูรณะจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ในส่วนของพระอุโบสถหลังปัจจุบัน จะสังเกตได้ว่าในสมัยรัชกาลที่สาม มีการบูรณะวัดและสร้างวัดที่มีผลงานสถาปัตยกรรมมากมายที่ผสมผสานระหว่างไทยและจีน คือจะไม่มีช่อฟ้า ไม่มีใบระกา แต่จะใช้เซรามิก เครื่องเคลือบดินเผาแทนลวดลายต่างๆ เช่น วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร วัดเทพธิดาราม วัดยานนาวา เป็นต้น ซึ่งยังคงความงดงามในแบบฉบับไทยจีนมาจนถึงปัจจุบันนี้
จากพระอุโบสถเก่านะครับ วัดหลวงพ่อบทบนข้ามถนนมาครับ เป็นวัดเศวตฉัตรวรวิหารครับ
ภายในอุโบสถหลังปัจจุบันนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ ก็จะมีชื่อประจำพระพุทธรูปว่าพระพุทธอังคีรสมุนีนาถอุคอาจอำไพครับ
ภายในอุโบสถหลังใหม่นี้นะครับ เหมาะแก่การนั่งวิปัสสนากรรมฐาน และแสงสวยงามมากเหมาะสำหรับการถ่ายรูปด้วยนะครับผม ภายในวิหารพระนอน จะมีพระพุทธรูปปรางไสยาสน์ความยาว สิบสองจุดเก้า เมตร มีอายุยาวนานมาก สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ความพิเศษของพระพุทธรูปนอนองค์นี้ที่ยกพื้นขึ้นสูง สามารถลอดใต้ฐานพระพุทธรูป เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตได้ ปัจจุบันนี้ปิดบูรณะอยู่ คาดว่าภายในอนาคตอันใกล้นี้จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าชม
และวันนี้พวกเราได้มาสักการะหลวงพ่อบทบนกันแล้ว ก็ขอถือโอกาสให้หลวงพ่อนำทางบอกบุญผ่านการเซียมซี แล้วเราจะนำเลขที่ได้ไปทำบุญกัน นี่คือเลขที่ได้ครับ
อ่าน้องครับเอาอาหารปลาสิบสามถังครับ
สำหรับวันนี้หลังจากที่พวกเราได้มาทำบุญไหว้พระและทำทานให้อาหารปลากันเรียบร้อยแล้ว ความสุขที่พวกเราได้รับนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ภายในจิตใจของเราเองครับ โปรดติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะไปที่วัดไหนกัน
เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ มักโก ทางแห่งธรรมที่เราจะนำไป
เริ่ม
ย่านเมืองเก่าวังน้ำพูล่าง มีวัดอกแตกแห่งหนึ่งที่เป็นที่ศรัทธาของคนย่านฝั่งธนครับ และนั่นก็คือวัด
วัดเศวตฉัตรนะครับ และก็ โอเค เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
อุโบสถนะครับ เหมาะแก่การเจริญภาวนา และมีแสงที่สวยงาม เหมาะสำหรับการถ่ายรูปอีกด้วยนะครับ ในส่วนของพระอุโบสถนะครับ
เอาใหม่
ที่มึงตดวะ
มึงตดเลยเหรอ
เออ
โอ้ยตด
ไม่มีใครได้ยินแค่กูได้ยิน
เดี๋ยวดีเดี๋ยว หลวงพี่ขำสร้างความบันเทิง โอ้โหรายการญี่ปุ่นปะเนี่ย
เออเออ
เพราะ